สวัสดีครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบหก ครับมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเวลาครับ สิบโมง หกนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ สิบโมงเช้านะฮะ มาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่ อภิชัย ออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์บีเอ็มโฟล์ควอลโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับ ก็คันนี้ลืมเลยนะพอดีลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดตากนะครับภาคเหนือเลยครับ นัดไว้นะแต่ผมลืมนะขออภัยครับก็เมื่อสักครู่ผมไปส่งลูกค้าที่บขสนะครับเดี๋ยวนั่งรถกลับจังหวัดตากเลยนะฮะขอขอขอบคุณนะครับนะที่ไว้วางใจเราแล้วก็มาไกลมากนะครับคันนี้เป็น เอฟ สิบ นะครับ นะก็เบื้องต้นนะครับ จากปากคำลูกค้านะครับเมื่อสักครู่นะฮะลูกค้าบอกว่าซื้อมาใช้มาประมาณสักปีหนึ่งได้ นะครับ ก็ โอเคอยู่นะฮะเป็น ห้าสองแปด ไอ ครับตัวนี้ฮะ นะครับ ก็มีรายการมาให้เราเรียบร้อยนะครับนะด้านหลังแบบนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่า มาเลขกิโลที่เท่าไหร่ครับนะฮะแล้วก็ทำอะไรบ้างนะฮะเบื้องต้นนะครับผมต้องรีบนิดนึงวันนี้ผมประกอบ จี แอล ซี อยู่นะที่บุรีรัมย์ เอ็กซ์ วัน เสร็จแล้วชลบุรีนะครับเหลือ จี แอล ซี นะครับเขาจะกลับเย็นนี้นะต้องรีบประกอบปีกนกกระโชกก่อนนะครับก็ขอรวบรัดในคลิปนี้ก่อนนะเกริ่นนำ นะครับเพราะว่าไหนๆลูกค้าก็เดินทางมาแล้วนะครับ เข้ามาในรถครับ ก็สิ่งแรกที่ต้อง ดูกันก่อนเลยนะครับก็คือ เลขกิโลครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น แปดพันแปดร้อยห้าสิบสองกิโลเมตรครับ นะอุณหภูมิมาที่เกือบเก้าสิบองศานะครับประมาณนี้แหละ นะก็ยังไม่ได้ดับเครื่องเลยครับมาจากจังหวัดตากเลยนะครับ นะแล้วก็ผมไปส่งแล้วนะฮะลูกค้าน้ำมันมาเกือบครึ่งถังครับเหลือนิดนึงครึ่งถังนะเนี่ยมาเท่านี้ครับ ก็ในรถเป็นแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลรถเบื้องต้นแล้วก็ทราบจากลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับนี่ฮะลูกค้าทำรายการมานะรายการที่หนึ่งครับ ตามที่ท่านเห็นเลยนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องครับนะ อันดับที่สองนะครับถ่ายน้ำมันเบรกตามกำหนดครับ อันดับที่สามนะครับพัดลมแอร์มีเสียงดังนะครับ อันดับที่สามเนี่ยตอนที่เขาวิ่งฮะประมาณ ระยะทางไกลๆครับแล้วมาจอดเหมือนจอดติดไฟแดงหรือจอด อยู่กับที่ครับ ก็จะมีเสียงพัดลมดังแรงมากนะซึ่งลูกค้าแจ้งว่าเหมือนผิดปกติมาก นะเพราะว่าก็ใช้อยู่ปีหนึ่งไม่ไม่น่าจะเกิดเสียงนี้ขึ้นเสียงน่าจะแรงกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราตรวจสอบเป็นพิเศษนะครับในกรณีพัดลมแอร์มีเสียงดัง นะครับอันดับที่สี่ครับที่ฉีดล้างกระจกนะฝั่งคนขับนะครับกระจกบังลมหน้านะครับ ก็ออกน้อยนะน่าจะรูตันแหละครับ นะครับข้อที่สี่เดี๋ยวดูให้ครับกระป๋องฉีดน้ำฝนน่าจะรั่วนะก็คือลูกค้าแจ้งว่าเติมวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ไหลนะฮะน้ำก็ น่าจะรั่วไป นะเพราะว่าเติมบ่อยมากนะฮะ รายการที่ห้าครับรายการที่หกครับขึ้น drive train นะตามรูปครับเป็นมาสองสามครั้งนะครับขับทางไกลไปเชียงใหม่ นะครับก็เป็นสองสามครั้งนะครับขึ้นนะ ท่านแจ้งว่าแฟนท่านขับนะครับ ขับจากมาจากจังหวัดตราดก็ขึ้น drive train นะต้องกดโอเคนะครับจึงจะหายไป นะเป็นตอนสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับเป็นอยู่ สองสาม วันนะครับ drive train หายไปเนี่ยครับก็คืออาการนี้นะ มี drive train นะ นะก็คือระบบส่งกำลังแหละครับนะหรือเครื่องยนต์กับระบบส่งกำลังครับคือ drive train นะฮะ ก็เดี๋ยวเราตรวจสอบครับตามนี้นะฮะนอกเหนือจากรายการนี้มีอยู่รายการหนึ่งนะครับมือสอดทางประตูผู้โดยสาร ฝั่งขวาด้านหลังนะครับ ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับในกรณี keyless นะ มือสอดครับ นะก็เดี๋ยวเราตรวจสอบครับเดี๋ยวติ๊กรายการ อีกรายการสุดท้ายไป อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวแจ้งลูกค้าที่หลังว่าเราเจออะไรบ้าง นะก่อนอื่นก็ทำตามส่วนที่ลูกค้ามีความประสงค์ก่อนนะครับเดินทางมาไกลนะครับขอขอบคุณมาก นะครับเราจะ ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะเอาเป็นว่าเราจะทำไปตามขั้นตอนนะแล้วเดี๋ยว เราจะถ่ายให้ดูในทุกขั้นตอนทุกไทม์ไลน์นะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างรถมาจอดนะดูอะไรบ้าง นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความรู้ไปในคลิปนี้ทำไมเขาถึงต้องเดินทางมาไกลนะครับผมคิดว่าบางครั้งในพื้นที่เนี่ยอาจจะ บริการไม่ไม่ทั่วถึง หรือไม่ก็ขาดตกบกพร่องอะไรไปนะครับหรือแก้อาการบางอย่างไม่หายนะครับหรือ ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำตามขั้นตอน นะครับก็คือให้เจ้าของรถหาปัญหาเองแล้วก็ไปบอกว่าจะทำอะไรเขาถึงจะทำให้เพราะนั้นไม่ได้อธิบายเชิงป้องกัน นะทำให้ลูกค้าเนี่ยมันเคว้งคว้างนะครับเพราะว่าไม่ใช่อาชีพเขา นะครับในเมื่อ เขาไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปใช้บริการเราก็ควรจะชี้แจงแล้วก็ให้คำแนะนำในการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันนะครับหรือ service เชิงป้องกันไป นะเขาอาจจะไม่ได้รับข่าวสาร แบบที่ผมพูดก็ได้ในพื้นที่ในอู่ในพื้นที่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจึง เดินทางมาไกล แล้วก็เป็น เอฟ ซี เรานะฮะนั่งดูคลิปเราทุกคลิปนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเขารู้ทุกคันนะที่เข้าในอู่เรา นะก็ขอขอบคุณนะครับ นะก็ เดี๋ยวเราจะทำตามขั้นตอนที่เราได้พูดไว้เราก็ทำเหมือนทุกๆคันที่เราทำมานานมากแล้วนะครับ เราดูซิว่า ปัญหาที่ ลูกค้าแจ้งมามันเกิดจากอะไรนะฮะ แล้วได้รับการแก้ไขแบบไหน แล้วเปลี่ยนอะไร ตัวไหนบ้างนะครับก็จะได้เห็นตามลำดับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมวอร์มไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกนิดนึง ครับยังไม่ได้ดูเรื่องเครื่องยนต์นะเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์กันนิดนึง นะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวแจ้งมาก่อน ตึ๊บนะยังไม่เห็นเนื้อหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูหน้าเครื่องนะครับ อ่านี่ครับ ดีเซลนะฮะ ก็ดู เผินๆนะยังสมบูรณ์นะครับคร่าวๆครับ เนี่ยแพนไปตามลำดับนะฮะ เดี๋ยวเราสังเกตกันอีกทีนึงครับชัดๆนะฮะ รอเข้าสวิต นะครับ นะ ก็โอเคนะครับ ตามที่ท่านได้เห็นเลยนะ มีเสียงดังแก๊กๆๆนะไม่รู้ว่าพัดลมหรือคอมแอร์นะ มีเสียงดังเหมือนกันนะครับอ่าผมปิดก่อนนะฮะ ตามที่ท่านเห็นนี่เลยครับ นะเดี๋ยวเทสก่อน นะครับ ก็ ฝาก กด แชร์กดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับหากท่านเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วยกันดูต่อไปนะครับว่าต่อจาก อี พี ต่อไปนะครับว่าทำอะไรบ้าง ตามลำดับนะครับก็เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเพราะว่า ไม่มีใครเขาออกมาบอกค่อนข้างละเอียดแทบจะทุกจุดแบบนี้นะก็ผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะที่ช่วยเหลือนะสังคมนะแล้วก็ทาง ช่วยเหลือทางอ้อมนะครับ ก็เป็นการทำคลิปแบบจริงใจนะพูดตรงนะคลิปก็ไม่มีตัดต่อ นะคำพูดก็ไม่มีตัดต่อไม่มีสคริปต์เพราะนั้นเราทำตามเนื้อผ้าจริงๆนะครับแม้กระทั่งไทม์ไลน์ หรือการพูดบรรยายไปต่อเนื่องนะครับ ก็ เห็นเห็นเห็นว่า นะน่าจะเป็นข้อเท็จจริงแหละครับที่พอฟังได้นะครับหากท่านไหนไปกลั่นกรองแล้วหาข้อมูลดีแล้วคิดว่าช่างปื๊ดพูดถูกต้องนะฮะก็ ลองนำไปใช้ในพื้นที่ดูครับนะบางทีปัญหารถ ที่มันสะสมอยู่นานหลายอาการอาจจะถูกกำจัดได้นะครับก็ค่อยทำตามลำดับนะฮะ บางครั้งท่านกลัวว่าค่าใช้จ่ายมันจะสูงมาก แต่ ถ้าเรามีวิธีการ สวิตมีทางเลือกเราก็จะเสียน้อยที่สุดครับ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องเสียครับ จะเสียน้อยเสียมากก็ต้องเสียตราบใดที่ยังสตาร์ทเครื่องแล้วล้อยังหมุนอยู่ทุกวัน นะครับหนีหนีไม่ออก นะครับหนีการสวิตหนีการเปลี่ยนอะไหล่ไม่พ้นนะครับเพราะนั้นในเมื่อเราหนีไม่ออกเราก็ต้องให้เสียน้อยที่สุดทำตามขั้นตอนที่สุดเพื่อให้มันยืด นะในห้วงเวลาการ service แต่ละวงรอบให้ให้มันไปไกลขึ้นเพื่อเราจะใช้รถได้นานขึ้น นะครับไม่เสียกวนใจเรานะครับทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งในรถเวลาเราเดินทางไกลก็จะ เครียดไปด้วยนะเราก็ใจตุ้มๆต่อมๆรถจะไปเสียหรือเปล่ารถตัวนั้นยังไม่ได้ทำตัวนี้ยังไม่ได้ทำ นะตัวนั้นก็ยังไม่ได้ทำนะก็เดี๋ยวรถเสียต้องไปขึ้นอยู่บนรถสไลด์ก็อายเขาอีกนะพาเขานั่งรถมาแล้วหรือพาคนมีอายุไปแล้วนะหรือพาเด็กไปแล้วก็ลำบากต้องตากแดดต้องรอรถถ้าเป็นไปเสียดึกๆนี่ก็ยิ่งลำบากใหญ่เลยอันตราย นะครับเพราะนั้นลองคำนึงถึงหลายๆมุมที่ผมแจ้งไปนะ มองในหลายๆมิตินะครับแล้วจะเข้าใจว่าอ๋อเราต้องซ่อมเพื่อใช้งานต่อโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมช่างปื๊ดครับ สวัสดีครับ